ระรัตนาไตรขอถวายความเคารพแด่พระเถราุเถระทุกรูปเพื่อนสาธรรม,มิกทุกรูปนะครับแล้วก็เจริญพรไปยังญาติโยมทุกคนทุกท่านนะก็อันโมทนากับทางวัดป่าหนองวัดป่านาปูโดยท่านพระภูรีปิยะวนาภิรมผู้เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ทางญาติธรรมวัดป่านาปูทุกคนทุกท่านซึ่งได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็ได้มีการต้อนรับอย่างดีเลยเพราะว่าอาหารเนี่ยรู้สึกสมบูรณ์มาก ก็นวัตนาเป็นอย่างยิ่งซึ่งวันนี้นอกจากที่เราจะได้รับประทานอาหารในเรื่องของอาหารด้านร่างกายที่สมบูรณ์แล้วนะเราก็มารับในเรื่องของธรรมะซึ่งเป็นอาหารใจด้วยซึ่งหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการครบคนเช่นใดเป็นมิตรและสมคบคนเช่นใดเขาก็เป็นคนเช่นนั้นเพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้นอันนี้เป็นพระพุทธพจน์ที่พระเจ้าให้เลือกคบคน นะในบทในเรื่องของมงคลสูตรเราเคยสวดใช่ไหมที่ขึ้นต้นด้วยในเรื่องของเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้เลือกคบคนคบคนพาผ่านพา,นพาไปหาผิดใช่ไหมคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลหรือในบทสวดบทหนึ่งที่บอกว่าพระอน,นุบอกในเรื่องของ การัญมิตรเนี่ยเป็นครึ่องหนึ่งของพรหมาจารย์เคยที่สดบนนี้ไหมแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนอานนท์การัญมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมาจารย์เนาะเพราะการัญมิตรเนี่ยก็คือจะสามารถที่จะให้เราเนี่ยได้เจริญในอริยมากคม่อมแปดได้บริบูรณ์นะี่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลือกคบมิตรเนี่ยเป็นเรื่องที่สําคัญที่เราจะต้องเลือก,พกเพราะพ่าพเจ้าสอนให้เมตตาทุกคนใช่ไหมพงค์บอกว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นคือทุกคนนี่เป็นมิตรด้วยกันหมดแต่ว่าครบทั้งหมดได้ไหมครบเขพาะบางคนนะเป็นมิตรทุกคนเมตตาทุกคนแต่ว่าครบได้เฉพาะบางคนเนาะเหมือนกับในเรื่องของเราดูในเรื่องของสัตว์เนาะ,ะพวกแมลงวันมันก็ชวนกันไปไหนญาติโยมนะแมะลงวันมันชวนกันไปไหนชวนกันไปหาอาจมใช่ไหม หรือพูดง่ายๆคือในเรื่องของอุจระมันชอบมันก็ชนกันไปใช่ไหมมันก็ชอบ,บแมลงพึ่งมันชนกันไปไหนไ,ไ,ไปหาน้อหวานหาเกศสอนดอกไมก้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าสัตว์ที่มันไปรบกันมันก็ชอบเหมือนๆกันนะสัตว์ที่มันเป็นอย่างไรมันก็ปเปลี่นเช่นนั้นไปคบกันเป็นหมู่เป็นพวกเช่นนั้นนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทําไมเราถึงมาประพฤติปฏิบัติธรรม บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มานะบางคนก็อาจจะชวนกันไปกินเหล้าเมายามีไหมไ <ป S 1> มี <ไป S 1> ใช่ไหมไ <ป S 1> บางคนอาจจะชวนกันไปรักขบมยเป็นโจรอย่างงี้มีไหมมีนะใช่ไหมบางคนก็ชวนกันไปเล่นกันพนันมีไหมมีแต่เราชวนกันมาพปปเพื่อปฏิบัติธรรมมาฟังทมดีไหมดีนี่เห็นไหมนี่ว่าการเลือกคบมิตรเป็นเรื่องที่สําคัญมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นบาปมิตรคือคนที่ชักนําไปในทางชั่วเพราะนั้นใครที่ชักชวนเราไปในทางชั่วในทางที่ไม่ดีไม่ควรคบนี่ต้องสอนลูกสอนหลานด้วยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กๆพวกเด็กและเยาวชนวก็จะติดเพื่อนใช่ไหมติดเพื่อนเพราะนั้นนี่พ่อแม่ก็ต้องสอนในหลักในเกณฑในการเลือกคบคนด้วยว่าคนที่จะโลกคบคนแบบไหนเพราะนั้นนี่บาปมิตรคือคนที่ชักชวนไปในทางที่ไม่ดีให้หลีกเลี่ยง ชักชวนไปในทางที่เกิดอกุศลไปสร้างเวรสร้างกรรมไปฆ่าสัตว์จัดชีวิตนะไปทําผิดศีลผิดธรรมอันนี้ก็คือเรียกว่าบาปมิตรให้เราเป็นยังไงเลี่ยงไหมหลีกเลี่ยงนะไม่ควรพบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของบัณฑิตหรือเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรก็คือบุคคลที่ชวนให้เกิดอกุศลเกิดขึ้นชักชวนให้เกิดกุศลเกิดขึ้นนะ ให้รักษาศีลให้มาเจริญเมตตาภาวนาให้มาเจริญสติภาวนามาเจริญสมาธิมาเจริญปัญญาอันนี้เรียกว่ากัลยาณมิตรคือมาชักชวนให้เราเจริญในอริยมรรคงแปดที่ท่านเรียกว่ากัลยาณมิตรนะนนคือบุคคลที่ชักชวนเราให้เจริญในเดินทางที่จะออกจากความทุกข์คือให้เจริญในมรรคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศีลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญญาอันนี้คือมิตรภายนอกนะอ่าทีนี้ถามว่ามิตรภายนอกก็ถ้ามีก็ดีนะถ้ามีก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องสแสวงหาแต่สิ่งที่สําคัญเหมือนกันนะก็คือในเรื่องของมิตรภายในด้วยนะมิตรภายในด้วย มิตรภายนอกนี่ก็คือเราต้องเลือกคบมิตรภายในก็ต้องเลือกเหมือนกันนะต้องเลือกเหมือนกันอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอกุศลในเรื่องของกิเลสเช่นความโลภความโกรธความหลงต้องต้องคบไหมนี่ต้องคบหาไหมเออต้องเรียบสลัดทิ้งเลยใช่ไหมไม่หลงตามอารมณ์เหล่านั้นไม่ไปตามอารมณ์เหล่านั้นนะ เวลาที่มีอกุศลเกิดขึ้นในจิตใจคบหาไหมไม่เวลาความโกรธเกิดขึ้นถ้าคบความโกรธความโกรธเผาใจไหมเผาลนจิตใจเลยสร้างความทุกข์นะสร้างความไม่สบายจิตใจของเราด้วยความโลภเกิดขึ้นในจิตใจถ้าปล่อยให้ครองจิตคลองใจจิตใจเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิเลสต่างๆอกุรลคือราคะโทสะโมหะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรครบนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรครบแต่ในเรื่องของกุสลธรรมต่างๆเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีให้มากนะควรเสพควรครบให้มากโดยเฉพาะในเรื่องของสติใช่ไหมโดยเฉพาะเป็นเรื่องของสติ เป็นมิตรที่ควครคบมากที่สุดเพราะว่าคบแล้วเนี่ยมีแต่ความสุขโดยส่วนเดียวน่าคบไหมยมตรที่ดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายเสมอต้นเสมอปลายคบแล้วมีแต่วความสุขโดยส่วนเดียวน่าคบเนาะน่าคบโดยเพราะสตินี้เป็นมิตรของใจเป็นมมตรกลางเรือนใจถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยสังเกตนะเวลาอะไรเกิดขึ้นถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยสติก็จะมีความเสมอต้อนเสมอปลาย ไม่ซ้าเติมไม่ว่าอะไรเราทั้งสิน้นนะเป็นมิตรที่เป็นมิตรที่สเมสเมอต้นเสมอปลายนะสามารถที่จะยอมรับทุกอย่างอย่างที่เราเป็นได้ใช่ไหมมิตรที่ดีคือเป็นมิตรที่สามารถที่อยู่กับเราแบบเสมอต Sisters, class, น oh? ้นเสมอปลายและยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราได้เวลาเราผิดผิดพลาดไม่ซ้าเติมถึงนี่ดีไหมอะไรเกิดขึ้นสามารถยอมรับได้อยู่ข้างเคียงเราได้ แบบนี้เรารู้สึกสบายใจไม่มีเป็นแบบนี้สบายใจเนาะเพราะนั้นสติก็เหมือนกันนะอะไรเกิดขึ้นในใจเนี่ยสามารถที่จะยอมรับได้สามารถที่จะวางใจให้เป็นกลางกลางได้ความคิดดีความคิดไม่ดีเกิดขึ้นก็สามารถที่จะวางใจเป็นกลางกลางได้คือยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยใจที่เป็นกลางกลางนี่เพราะฉะนั้นสตินี้ก็จะไม่ซ้ำเติมไม่คอยดูดา อะไรเกิดขึ้นเช่นความคิดไม่ดีเกิดขึ้นไม่ซ้ำเติมว่าเฮ้ยทําไมคิดไม่ดีทําไมถึงเป็นคนไม่ดีไม่ซ้าเติมแต่สามารถยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้แบบนี้ดีไหมดีนะอะไรเกิดขึ้นให้มีสติระลึกรู้สติก็คือในเรื่องของการรู้สึกตัวหรือรู้ซื่อๆรู้เฉยๆเราจะได้ยินครูบาอาจารย์พูดแบบนี้อยู่เสมอๆใช่ไหมสติก็คือรู้สึกตัวรู้เฉยๆนะ ไม่คอยที่จะไปซ้าเติมหรือไม่คอยที่จะว่าร้ายอะไรต่อไปเนาะไม่ตําหนิตีเตียนไม่ซ้าเติมก็คือเป็นผู้ที่สามารถที่จะยอมรับทุกอย่างที่เราเป็นได้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับได้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกตัวได้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรับรู้ได้อันนี้คือมิตรภายในที่เราจําเป็นที่จะต้องมีนะพี่ต้องมีอยู่เสมอเอถ้าเรามีความรู้สึกตัวเป็นมิตรแล้วเนี่ย จ,จิตใจของเราเนี่ก็จะอบอุ่นนะรู้สึกอบอุ่นไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนทุกท่านเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างมิตรกลางเรือนใจขึ้นมานะสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมาให้มากยิ่งมากยิ่งดนะียิ่งเยอะยิ่งดีถ้าเราไม่ทิ้งมิตรคนนี้มิตรคนนี้ก็จะไม่ทิ้งเรา ถ้าเราไม่ทิ้งสติสติก็จะไม่ทอดทิ้งเรามีสติช่วยให้กายปลอดภัยช่วยให้ใจปลอดทุกด้วยช่วยให้กายปลอดภัยได้อย่างไรอย่างเวลาที่เราจะเข้าห้องน้ําถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติเลื่อนล้มได้ไหมได้นะถ้าเกิดว่าเราเดินขึ้นบันไดถ้าเกิดไม่มีสติตกบันไดได้ไหมได้ถ้าเกิดว่าขับรถ ไม่มีสติแหกโค้งได้ไหมได้เลยนะแหกโค้งได้เลยนะทํางานอยู่ทํางานเครื่องจักเครื่องยนต์อยู่ไม่มีสติเครื่องยนต์นี่ตัดมือได้เลยไหมได้แต่ถ้าเกิดมันมีสตินี่เป็นเพื่อนผู้กายเป็นเพื่อนผู้ใจปลอดภัยไหมปลอดภัยยิ่งถ้ามีสติเป็นเพื่อนผู้ใจได้แล้วนะสติก็จะเตือนนะเช่นเวลาที่มีอะไรไม่ดีเข้ามานี่สติก็จะเตือนนะเป็นตัวเตือนเป็นตัวที่ นะจะทำให้จิตใ,ใจของเราเนี่ยไม่หลงเข้าไปในความคิดไม่หลงเข้าไปในอารมณ์ต่างๆจนะทำให้จิตใ,ใจของเราเนี้ปลอดจากในเรื่องของความรุ้งร้านต่างๆนะหรือทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความปลอดโปรง่งมีความเป็นกลางสามารถที่จะมีความโปร่งร่องเบาสบาย นสามารถที่จะหานไกลจากในเรื่องของความทุกข์ต่างๆได้นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมิตรที่ชื่อสติเนี่ยให้มากมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีไม่มีโทษเลยนะไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์โดยส่วนเดียวนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือในเรื่องของการเลือกคบแม้กระทั่งมิตรภายใน ก็จะเป็นที่ต้องเลือกเร้าว่าอันนี้คือกุศลธรรมเป็นสิ่งที่ต้องเจริญให้มากทําให้มากอันนี้เป็นอกุศลธรรมจะต้อง era, ละจะต้องกําจัดออกไปสิ่งที่ต้องกําจัดออกไปคือในเรื่องของความโลภความกดความหลงนี่คือบาปมิตรหรืออกุศลธรรมสิ่งที่เป็นกุศลธรรมที่ต้องเจริญให้มากก็คือในเรื่องของศีลสมาธิปัญญานะนี่คือมิตรภายในที่จะต้องเจริญให้มากจะต้องทําให้มากหรือว่าโดยรวมก็ dim, คือความรู้สึกตัวนั่นแหละนะว่าโดยย่อ ว่าได้ยอคือความรู้สึกตัวเป็นมิตรภายในที่จะต้องเป็นมิตรผู้กับเรือนใจนะถ้ามีมิตรผู้ใจตรงนี้แล้วเนี่ยมิตรมิตรนี้ก็จะนําแต่ความสุขมาให้จะนําความสุขความสงบเย็นมาให้เราเพราะนั้นเนี่ยเราทุกคนทุกท่านนะจึงจําเป็นที่จะต้องเลือกจเจริญในเรื่องของกุศลธรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุศลต่างๆนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของอรยิยมรรคมีองค์แปดเนาะก็เริ่มแต่ในเรื่องของอสมาธิฐิมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วก็มีความคิดที่ถูกต้องมีวาจาที่ถูกต้องมีการงานที่ถูกต้องมีอาชีพที่ถูกต้องมีความเพียรถูกมีสติถูกแล้วก็มีสมาธิถูกตั้งมั่ง หรือแต่ว่าโดยย่อก็คือในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาหรือถ้าว่าง่ายๆก็คือที่เราเมักจะได้ยินว่าครูบาอาจารย์ก็ย่อให้เราลงมาอีกนะ,ะคือยอ่อชอบย่อยๆย่อยๆลงมาอีกก็คือเอาแค่สติตัวเดียวเอาแค่สติตัวเดียวก็พอนะพอมีสติก็จะมีศีลเพราะว่าศีลแปลว่าเป็นปกติเพราะถ้าเกิดว่าเรามีสตินิจใจเป็นปกตนะิก็เรียกว่ามีศีลถ้ามีความรู้สึกตัว นะจิตตั้งมั่นก็เรียกว่าสมาธิถ้ารู้ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงก็เรียกว่าปัญญาอะไรเกิดขึ้นเห็นความเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอันนี้ก็เป็นในเรื่องของปัญญานะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทําตรงนี้แหละให้เยอะๆเลยนะทําสติทําความรู้สึกตัวให้มากศีลส,สมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นตามมา อันนี้คือเป็นในเรื่องของมิตรที่เป็นมิตรภายในที่เราจะต้องสร้างให้เยอะๆนะสร้างให้มากๆเพราะว่ามิตรภายนอกนี่ไม่อยู่กับเราตลอดนะใช่ไหมไม่แน่ว่าจะอยู่กับเราตลอดหรือเปล่าเวลาเราไปสุว่าเราตายจากไปจากโลกนี้มีใครติดตามเราไปด้วยไหมไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีใครติดตามเราไปด้วยเพราะนั้นเราจึงจะต้องสร้างมิตรภายในนะเพื่อที่จะ ตามคุ้มครองรักษาจิตใจของเราไปได้ตลอดเลยนะนไปได้ตลอดเลยนี่คือความสำคัญเนาะที่เราทุกคนทุกท่านเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาศึกษาในเรื่องของธรรมะมาพัฒนาเลือกคบทั้งมิตรภายนอกด้วยถ้ามิตรคนไหนที่ชักชวนเราไปในทางที่ไม่ได้เจริญด้วยกุศลชักชวนให้หลงทาง แล้วก็ไม่คบกับคนเช่นนั้นถ้ามิตรคนใดที่ชักชวนเราไปเดินตามรอยพระพุทธเจ้าตามรอยพระอาหารหันต์นะเราก็เลือกเดินไปเส้นทางนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของสายนะในเครื่องของสายปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้พระองค์สอนไว้กี่สายสายปฏิบัติมีทั้งหมดกี่สาย ทราบไหมหล,หลายคนพยายามแบ่งว่าเป็นสายนั้นสายนี้ให้เป็นหลายสายแตจ่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนสายเดียวนะสอนสายเดียวบางคนเข้าใจว่าศาสนาพุทธมีหลายสายนะมีหลายสายหลายแนวทาง,จร,งจริงๆไม่ใช่พุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นพระองค์สอนแค่สายเดียวหนทางนี้เป็นหนทางเพียงทางเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องเลือกครบนี่แหละครบเขาพุทธเจ้าครบพระอรหันต์หรือเสพครบธรรมะ ตอนนี้นี่พระอ,องค์ไม่ได้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตใช่ไหมแล้วพระอ,องค์ก็ฝากในเรื่องของหนทางเอาไว้แล้วว่าให้เดินหนทางนี้นะถ้าเราอยากเดินตามรอยพระพุทธเจ้าอยากเดินตามรอยพระอรหันต์ให้เดินมาบนทางเส้นนี้นะทางสายนี้นะทางสายนี้ชื่อว่าทางสายไหนทางสายไหน ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาเพราะฉะนั้นสายปฏิบัติมีสายเดียวนะก็คือทางสายกลางชาวพุทธเราชอบแบ่งเป็นหลายสายใช่หรือไม่ชอบแบ่งมาสายนั้นสายนี้แบ่งให้มันแตกแยกทำไมต้องแบ่งไไให้มันแตกแยกด้วยใช่ไหมแบ่งเป็นหลายสายเพื่อให้มันแตกแยกทําไมต้องแบ่งเป็นหลายสายพระเจ้าแบ่งพระเจ้าบอกว่ามีหนทางนี้เป็นหนทางเพียงทางเดียวคือถ้าเกิดว่าจะเดินทางออกจากทุกนะ ก็คือทางสายกลางหรืออรียมรรคไวองแปดคือพูดง่ายๆก็คือว่าทําใจให้เป็นกลางกลางวางเฉยต่ออารมณ์ว่าเอาลงอะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ดับไปอันนี้คือเราจําเป็นต้องวางใจให้เป็นกลางกลางามีสติเป็นมิตรทําใจให้เราเป็นกลางกลางแล้วก็นี่คือแนวทางสายกลางเนาะต้องฝึกปฏิบัติทําให้มากแล้วก็เจริญให้มากเพราะนั้นเนี่ย เราจึงจําเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของขนทางเดินหรือเส้นทางเดินถ้าเราต้องการที่จะครบในเรื่องของมิตรที่ชักนําไปในทางที่ถูกที่ควรก็ต้องเป็นมิตรที่ชี้ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขกระเสิสารชี้ทางพระนรุพานาต้องเป็นขนทางนี้นะชี้มาทางทิศทางนี้เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ใดเสพพระพุทองค์เป็นมิตรแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะถึงซึ่งความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนะสามารถที่จะถึงซึ่งความดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีในเรื่องของกุศลธรรมทั้งหลายนี่แหละเป็นมิตรนะเป็นมิตรการเรียนใจ เราจะทําได้ยังไงจึงจะมีวทิ์เหล่านี้ก็ต้องสร้างขึ้นมาเองนะต้องสร้างขึ้นมาให้มันให้เยอะๆให้มากๆประพฤติปฏิบัติให้มากทําให้มากมีใครทําให้เราได้ไหมเวลาที่เรามาปฏิบัติทมไม่ได้ใช่ไหมเราต้องปฏิบัติเองศึกษาอย่างเดียวไม่พอนะเพราะว่าถ้าเราไปดูในเรื่องของบุคคลที่พระเจ้ายกย่องเนี่ยพระองค์จะยกย่องผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ไหม เป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้ยกย่องคนที่เรียนมากศึกษามากนะบางคนศึกษาพระไตรปิดกทั้งหมดเลยจนจบพระองค์บอกว่าเป็นพระใบาลานเปล่านะไม่ยกย่องนะเพราะฉะนั้นจะเรียนสูงเรียนจบมากมายแค่ไหนแต่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติย่างคงก็ไม่ได้ยกย่องเพราะฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ยังไม่เพียงพอจะต้องนําไปประพฤติปฏิบัติ ทำให้ธรรมะเกิดขึ้นมีขึ้นที่ตัวเองด้วยเพราะอาธิปิเรียนเนี่ยมันคือสิ่งที่จํามาใช่ไหมจะจํามามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะเอาบาระลากิเลสได้ต้องมาแก้กิเลสไม่ได้ยังมาขับไล่บาปผิดในใจออกไปได้เราจึงจะต้องมาสร้างขึ้นมาทําขึ้นมาประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นให้มีสติสมาธิปัญญาให้มีความรู้สึกตัวต้องทําให้เกิดขึ้นมากให้มีมาก เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอามาปฏิบตัติเอามาทำอย่างนี้แหละคือเอามาทำเนาะเอามาลงมือทําทําให้ความรู้สึกตัวของเราเนี่ยให้มันค่อยๆก่อ,อตัวให้มันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆถ้ามันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าในเรื่องของจิตใจเนี่ยจะดีขึ้นจะเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในทางที่ดีขึ้นเพราะฉนั้นมิตรที่ดีไม่ต้องมปหาที่ไหนเลยนะเราสร้างขึ้นมาเอาเนาะสร้างอะไรสร้างในเรื่องของ กุศลธรรมต่างๆเหล่านี้และให้เกิดขึ้นมีขึ้นนะให้มันมากขึ้นต้องสร้างกุศลธรรมไม่ใช่สร้างบาปธรรมนะบาปบาปมิตรเกิดขึ้นในเรื่องของกิเลสต,ต่างๆนะอย่างเช่นความโกรธความโลภความหลงความขี้เกียจความห่วงพวกนี้เป็นอกุศลธรรมเนะาะเพราะนั้นสิ่งที่ตัวที่เราต้องเจริญก็คือในเรื่องของกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะเจริญให้มันมากขึ้นไปเรื่อย เราก็จะมีมิตรการเรือนใจสร้างมิตรการเรียนใจโดยเฉพาะมิตรที่ชื่อว่าสตินะที่ชื่อว่าความรู้สึกตัวอันนี้เป็นมิตรที่เป็นเรียกว่าเป็นยอดของมิตรเลยทั้งหมดก็ว่าได้เป็นกัลยาณธรรมนะเป็นมิตรที่ควรที่จะมีอยู่คู่กับเราไม่ควรทิ้งนะเพราะถ้าเกิดว่าเรามิตรทิ้งมิตรที่ชื่อว่าสติหรือความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวก็จะไม่ทอดทิ้งเราก็จะทําให้เราเนี่ย มีความปลอดภัยนะทั้งกายและใจเรียกว่ามีสติทําให้กายปลอดภัยทําให้ใจปลอดทุกอันนี้ก็เป็นมิตรที่เราควรที่จะมีให้มากนะ,ะคนนั้นจะได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะก็หวังว่าทุกคนทุกท่านจะได้น้อมนําในเรื่องของมิตรต่างๆเหล่านี้นะไปสร้างขึ้นมีขึ้นให้เป็นมิตรโค้ กายคู่ใจนะก็หวังว่าทุกคนจะได้เจริญด้วยสติสมาธิปัญญาสามารถที่จะน้อมนำจิตใจตนเองให้พ้นไปจากความทุกข์ถึงพระนิพพานโดยเร็วไวทุกคนทุกท่านเธอ